สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะครูเมย์จะพาทุกท่านไปรู้จักกับศิวิไลและศิวิไลมอลล์คืออะไรนะคะ วันนี้นะคะหลายๆท่านเนาะคงสงสัยว่า เอ๊ะครูเมย์นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร และศิวิไลมอลล์นะคะคืออะไรหรอนะคะอ่าแล้วทำไมต้องมาปลูกกล้วย แล้วทำไมงบสามร้อยนะคะปลูกกล้วย และเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สวนกล้วยแล้วมันดียังไงนะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะศิวิไลมอลล์นะคะ เป็นแอปช้อปปิ้งของคนไทย ที่เหมือนกันกับแอปดังในเมืองไทยค่ะ และเรานะคะมีไอเทมที่ชื่อว่า Happy Fruity หรือสวนกล้วยออนไลน์นะคะ ที่ทำให้ลูกค้าหรือใครก็ตามนะ ที่มาเล่นเกม Happy Fruity มีเงินไปช้อปปิ้งร้านค้าขายดีนั่นเองค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่มีสินค้าและคุณอยากจะมาเปิดร้านค้าบนศิวิไลมอลล์ง่ายมากๆค่ะ วันนี้นะหลายๆท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ เป็นชาวไร่ชาวสวนนะคะ มีสินค้าท้องถิ่น สินค้าโอท็อปนะคะ หรือมีฝีมือในการทำอาหาร หรือแม้กระทั่งคุณเปิดร้านค้าที่ไหนของประเทศไทย ก็ตามค่ะ บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด และแอปพลิเคชันศิวิไลมอลล์นะคะ เป็นซูเปอร์แพลตฟอร์มของคนไทย ที่มาสนับสนุนสินค้าและผู้ประกอบการไทยให้ขายดีทั่วโลกและทั่วไทยค่ะ ถ้าทุกคนลองมองดูดีๆนะคะว่าวันนี้ค่ะมีแพลตฟอร์มไหนไหมที่สนับสนุนสินค้าคนไทยไปทั่วโลก เท่าที่คุณเมย์สังเกตดูนะคะ ไม่มีนะคะ ใครว่าไม่มีพิมพ์ไม่มีมาได้เนาะ แต่วันนี้ค่ะ เกิดขึ้นแล้วนะคะ นั่นก็คือศิวิไลมอลล์ที่จะมาสนับสนุนสินค้าดีๆของคนไทยนะคะ มาสนับสนุนนะคะ สินค้าเกษตรสินค้าของผู้ประกอบการไทยทุกๆคนเลยค่ะ ให้เป็นที่รู้จักทั่วไทยและทั่วโลกนั่นเองนะคะ และสามประเทศที่เราขยายไปแล้วนะ ตอนนี้ก็คือประเทศลาวนะคะ ประเทศกัมพูชา ประเทศพม่า ตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการทำสัญญาระหว่างประเทศค่ะ แล้วถ้าใครที่คิดว่าอุ๊ยสินค้าของเรานะ เป็นที่ต้องการของประเทศลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศพม่า หรือประเทศอื่นๆนะคะ ที่บริษัทศิวิไลจะขยายขึ้นไปนะคะ ไปในแถบยุโรปนะ ไปในแถบแอฟริกา ใครที่อยากจะให้สินค้าของคุณนะคะ เป็นที่รู้จักทั้งทั่วไทยและทั่วโลก มาจองพื้นที่การขายสินค้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะว่าศิวิไลมอลล์เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร และเหมือนกันกับแอปดังในเมืองไทยไหมล่ะ เออ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู แล้ววันนี้ใครที่แบบ ไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นตัวแทนค่ายไหนแบรนด์ไหนอยู่ก็ตามนะคะ ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกอาชีพเลยค่ะ และในศิวิไลมอลล์นะคะ มีสินค้าหลายค่ายหลายแบรนด์มากๆที่เอามาวางจัดจำหน่ายผ่านแอปศิวิไลมอลล์แล้ว แล้วคุณเมย์นะคะก็ช็อปสินค้าเหล่านั้นแหละมาใช้ในชีวิตประจำวัน ชอบจริงๆนะทุกคนคุ้นคุ้นไหมเนี่ยช็อปมากินทุกเดือนเลย เพราะว่าในส่วนในศิวิไลมอลล์เนี่ยคุณเมย์มีเงินจากสวนกล้วยไงคะแล้วคุณเมย์ก็จะไม่ไปช็อปที่อื่นเนี่ยทุกคนช็อปมาใช้จริงๆอ่าทุกคนคุ้นเคยไหมอะคุ้นคุ้นหน้าไหมล่ะอ่าเนี่ยค่ะช็อปมาใช้จริงๆเนี่ยใช้หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวใส่ต้องไปช็อปใหม่แล้วเนาะ เนี่ยช็อปมาใช้จริงๆอ่ะช็อปจากแอปศิวิไลมอลล์เพราะว่าคุณเมย์เอาเงินจากสวนกล้วยไปช็อปในศิวิไลมอลล์ที่ตัวแทนต่างๆเอามาขายผ่านศิวิไลมอลล์ค่ะวันนี้นะคะใครก็ตามเนาะ ที่เคยทักมาขายสินค้าหลังบ้านคุณเมย์ที่คุณเมย์ไม่ได้ช็อปไม่ใช่อะไรนะเพราะคุณเมย์มี voucher ในสวนกล้วยแล้วคุณเมย์ก็ไปช็อปกับตัวแทนที่เขามาขายในศิวิไลมอลล์แล้วเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพี่ทุกท่านนะอยากจะขายสินค้าของท่านได้ยินดีต้อนรับนะคะในศิวิไลมอลล์เนี่ยเรามีลูกค้าพร้อมช็อป และที่สำคัญคือ กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมีเงินในกระเป๋า voucher เพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเรานะคะเขาเรียกว่ามีอ่าเป็นเจ้าของสวนกล้วยเป็นเจ้าของผลไม้นะคะที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยมีเงินช้อปปิ้งอยู่ในศิวิไลมอลล์และจะไม่ออกไปช็อปข้างนอกแน่นอนนะนอกเสียจากว่าสินค้าที่เราจะช็อปเนี่ยในศิวิไลมอลล์ไม่มีขายอ่าแค่นั้นไม่พอค่ะการที่เรามี item สวนกล้วยหรือ Happy Fruity เนี่ยทำให้ร้านค้าและผู้ประกอบการที่มาขายสินค้าผ่านศิวิไลมอลล์มาเปิดร้านค้าในศิวิไลมอลล์เนี่ย ขายดีขายปัง เพราะอย่างที่คุณเมย์บอกคือเราสนับสนุนสินค้าคนไทยค่ะ เรามีช่องทางให้คุณโปรโมทฟรีๆผ่านแอปศิวิไลมอลล์ผ่าน ไลน์ Product ศิวิไลผ่านการไลฟ์สดในเพจศิวิไลพาร์ทเนอร์ศิวิไล Official ที่มีเจ้าหน้าที่มาไลฟ์สดขายสินค้าให้คุณฟรีๆนะคะถ้าใครที่ติดตามคุณเมย์มาตลอดเนาะจะเห็นว่าบริษัทจะมาไลฟ์สดขายสินค้าให้กับผู้ประกอบการหรือตัวแทนที่ไปเปิดร้านค้าในศิวิไลมอลล์เนี่ยฟรีทุกอาทิตย์เลยทุกวันเสาร์บ่ายโมงเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นตัวแทนค่ายไหนแบรนด์ไหนอยู่ก็ตามเนาะสามารถเอาสินค้ามาวางจำหน่ายมาเปิดร้านค้าที่ศิวิไลมอลล์ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าหน้าตาของศิวิไลมอลล์เป็นอย่างไรนะคะอ่าเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะว่าหน้าตาของศิวิไลมอลล์เป็นอย่างไรนะคะรอสักครู่นะคะสวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านที่มาดูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ วันนี้นะคะศิวิไลมอลล์นะคะ เป็นแอปพลิเคชันน้องใหม่ของคนไทยนะ ที่สนับสนุนสินค้าคนไทย ให้ขายดีทั่วไทยและทั่วโลก และนี่ก็คือหน้าตาของศิวิไลมอลล์ค่ะ และที่อยู่ข้างๆนี้ก็คือพี่ลาพี่โชใช่ไหมคะ ศิวิไลมอลล์ก็ เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางนะคะ เหมือนพี่ลาพี่โชเลย แต่วันนี้ค่ะเราเป็นของคนไทยนะคะ พี่ลาพี่โชไม่ใช่ของคนไทยนะทุกคน แต่ศิวิไลมอลล์เป็นของคนไทย เป็นแอปช้อปปิ้งของคนไทยที่มาสนับสนุนสินค้าและผู้ประกอบการไทยให้ขายดีทั่วไทยและไปทั่วโลก และวันนี้นะใครที่จะมาเปิดร้านค้านะคะ เดี๋ยวคุณเมย์จะกดให้ดูนะ อ่า อันนี้เข้า เข้ารหัสชาวบ้านอยู่นะคะทุกคน อ่า เข้ารหัสลูกสาวอยู่เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ว่าหน้าตาของศิวิไลมอลล์เป็นยังไง แล้วการที่ร้านค้าขายดีนะคะ ทำไมถึงขายดี ทำไมร้านค้าถึงขายดี เพราะว่าเรามีไอเทมที่เรียกว่า Happy Fruity อ่ะ เหมือนพี่ลาพี่โชอ่ะ พี่ลาพี่โชก็มีเกมให้นักช้อปปิ้งมันเล่น แต่เกมในพี่ลาพี่โชเนี่ย เอาไปใช้ซื้อ ไปลดสินค้าใช่ไหมทุกคน แต่เกม Happy Fruity ในศิวิไลมอลล์เนี่ย ทำให้นักช้อปปิ้งอ่ะ สามารถไปซื้อของได้จริงๆเลย ได้เป็นเงินบาท ขายกล้วยได้หนึ่งหวีได้หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ไปซื้อของในมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้เลย นี่ค่ะ เป็นไอเทมที่ทำให้ร้านค้าขายดี เพราะเรามีเกม Happy Fruity ที่ทำให้ลูกค้าของเราเนี่ย มีเงินช้อปปิ้งฟรีๆตลอดชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ใครที่มีสินค้าเป็นตัวแทนค่ายไหนแบรนด์ไหนอยู่ก็ตาม อยากจะเอาสินค้าคุณมาวางจับจำหน่ายผ่านศิวิไลมอลล์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ศิวิไลมอลล์ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกอาชีพเลย เพราะว่าเราเป็นแพลตฟอร์มตัวกลาง เหมือนพี่ลาพี่โชเราไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองนะ เราสนับสนุนสินค้าและผู้ประกอบการไทย นี่เลยค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้สินค้าของเราเยอะมากๆ แล้วคุณเมย์ก็ใช้ชีวิตนะคะ ในการซื้อสินค้าในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับศิวิไลมอลล์ค่ะ เพราะคุณเมย์นะคะ มีสวนกล้วยที่ผลิตเงินให้คุณเมย์ช้อปปิ้งฟรีๆ แล้วใครก็ตามเนาะที่เอาสินค้าค่ายไหนแบรนด์ไหนมาขายในศิวิไลมอลล์เนี่ย ถ้าเกิดคุณเมย์ถูกใจอยากจะช็อป ก็ตามมาช็อปในนี้ค่ะ เหมือนที่เอาตัวอย่างให้ดูนะ ก็ช็อปสินค้าค่ายดังแบรนด์ดัง ผ่านศิวิไลมอลล์นี่แหละ จากตัวแทนที่เขาเอามาวางจัดจำหน่ายไว้อะ วันตอนนี้คุณเมย์เชื่อว่าหลายๆท่านเนาะที่เป็นตัวแทนนะคะ ไม่ว่าจะขายสินค้าค่ายไหนแบรนด์ไหนอยู่ก็ตามเนาะ ต้องการที่จะขายสินค้าของคุณ และให้ขายดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลองให้ศิวิไลมอลล์เป็นอีกหนึ่งช่องทางให้กับคุณนะคะ ที่ได้ขายสินค้าของคุณค่ะ เพราะวันนี้นะเรามีลูกค้าที่พร้อมมีเงินพร้อมช้อปปิ้งสินค้าของคุณ ลองให้โอกาสตัวเองมามีร้านค้าในศิวิไลมอลล์ดูค่ะ สามารถที่จะส่งสินค้ามาให้บริษัทไลฟ์สดขายให้ฟรีๆได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นโค้ชโค้ชครูออนไลน์นะคะ เปิดคอร์สสอนถ่ายรูปแต่งรูปทำคลิป ก็สามารถเอาคอร์สของคุณนะคะ มาวางขายที่ศิวิไลมอลล์ได้ มาเปิดร้านขายคอร์สได้เลยนะคะ อ่า นี่คืออีกหนึ่งช่องทางนะ ที่จะทำให้คุณมีลูกค้ามากขึ้นค่ะ และลูกค้าของเรามีเงินพร้อมช็อป และที่สำคัญคุณไม่ต้องตอบแชทไม่ต้องปิดการขาย เพราะวันนี้ลูกค้าของเรานะ อยากจะช็อปสินค้าค่ายไหนแบรนด์ไหนในศิวิไลมอลล์เขาจะกดจิ้มไปซื้อเองและระบบจะหักเงินอัตโนมัติ คุณมีหน้าที่กดรับออเดอร์ส่งสินค้าให้กับลูกค้า แล้วรอรับตังค์อย่างเดียวค่ะ ใครที่เป็นตัวแทนแล้วอยากจะหาช่องทางจำหน่ายสินค้าเพิ่มนะคะ ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกอาชีพนะ เราถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทุกคนมาดูได้เลย เราจดทะเบียนการค้าอิเล็กทรอนิกส์และจดทะเบียนสคบเรียบร้อยค่ะ สองฉบับบริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่พัฒนาการ สามสิบเอ็ดทับหนึ่งค่ะ และหลายๆท่านเนาะที่มาเปิดร้านค้าแล้วขายดีขายปังมากๆ เพราะที่นี่นะคะ มีกล้วยเท่ากับมีตัง มีร้านค้าที่ศิวิไลเท่ากับปังค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่มาดูทั้งสดแล้วย้อนหลังนะคะ สินค้าของท่านนะคะจะมีประโยชน์มากๆกับลูกค้าของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยากจะหาสินค้านะคะ มาให้ลูกค้าสวนกล้วยของเรานะคะ ได้มีสินค้าได้เลือกช้อปปิ้งให้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครเจอไลฟ์นี้ และคุณอยากจะมีร้านค้าที่ศิวิไลมอลล์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกอาชีพจ้า เออ ใครมาเปิดร้านก่อนนะ คุณจะมีลูกค้าประจำและที่สำคัญนะ ใครเปิดร้านค้าที่ศิวิไลมอลล์ คุณเมย์จะบอกอีกหนึ่งข้อดีให้ค่ะ ไม่ว่าวันนี้นะคะ ทุกท่านเนาะจะขายสินค้าที่ช่องทางไหนก็ตามนะ คุณจะได้แค่กำไร จริงหรือไม่จริง ใครว่าจริงพิมพ์จริงมา แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณอยากจะมีรายได้กับลูกค้าของคุณไปตลอดชาติ เรามาเปิดร้านค้าที่ศิวิไลมอลล์ดูสิคะ แล้วบอกลูกค้าของคุณมาช็อปสินค้าของคุณ ผ่านศิวิไลมอลล์ดูสิคะ แล้วต่อให้วันนี้ลูกค้าของคุณจะเติมเงินไปช้อปปิ้งสินค้าร้านไหนก็ตาม คุณยังมีรายได้กับลูกค้าของคุณไปตลอดชาติแบบนี้เอาไหมคะ แบบนี้ใครเอาใครสนใจนะคะ พิมพ์สนใจหรือทักสมัครได้เลยนะคะ สมัครฟรีค่ะ และถ้าคุณอยากจะเปิดร้านค้านะคะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นในการที่คุณสามารถที่จะมาขายสินค้าบนศิวิไลมอลล์ได้มาเปิดร้านค้าได้ค่ะเพียงแค่คุณนะคะมีเงินช้อปปิ้งสะสมที่ หนึ่งพัน บาทหรือใครจะเติมเงิน หนึ่งพัน บาทมาเลยก็ได้ค่ะเพื่อให้คุณนะคะได้มีร้านค้าที่ศิวิไลมอลล์และ หนึ่งพัน บาทตรงนี้นะคะไม่ใช่ค่าแปะเจียหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะคะแต่เพื่อให้คุณนะคะได้ไปช้อปปิ้งในศิวิไลมอลล์เท่านั้น หนึ่งพัน บาทที่คุณเติมมานะคะเพื่อเปิดโอกาสให้คุณนะคะได้มีร้านค้าที่ศิวิไลมอลล์แล้วคุณจะเอา หนึ่งพัน บาทตรงเนี้ยไปช้อปปิ้งสินค้าอะไรก็ตามในศิวิไลมอลล์ ไม่มีใครเอาเงินคุณไปค่ะทั้งครูเมย์ทั้งบริษัทไม่มีใครเอาเงินคุณไปคุณสามารถไปช้อปปิ้งอะไรก็ได้เมื่อไรก็ได้แต่ทำให้คุณสามารถเปิดร้านค้าแล้วขายสินค้าที่ศิวิไลมอลล์ที่มีลูกค้าพร้อมช็อปไม่ต้องตอบแชทไม่ต้องปิดการขายแบบนี้สนใจพิมพ์สนใจมาได้เลยนะคะศิวิไลมอลล์เป็นแอปพลิเคชันของคนไทยค่ะที่เหมือนกับพี่ลาพี่โชว์แต่วันนี้เราเป็นของคนไทยและสนับสนุนสินค้าและผู้ประกอบการไทยให้ขายดีทั่วไทยและทั่วโลก วันนี้นะคะเรามีไอเทม Happy Fruity ค่ะใครที่เปิดร้านค้าที่นี่แล้วคุณโชคดีมากๆเพราะชาวมหาเศรษฐีสวนกล้วยของเราที่มาเล่นเกม Happy Fruity เขามีเงิน voucher พร้อมช้อปปิ้งใครที่ยังไม่เปิดมาเจอไลฟ์นี้อยากจะเปิดเปิดได้เลยค่ะยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกอาชีพนะคะและตัวแทนหลายหลายค่ายหลายหลายแบรนด์นะคะเอาสินค้ามาวางจำหน่ายที่นี่แล้วขายดีขายปังกันมากค่ะใครไม่เชื่อไปสมัครฟรีและดาวน์โหลดมาดูเลยใครสนใจสมัครฟรีก่อนแล้วมาดูนะคะจิ้มลิงก์สมัครฟรีได้เลยค่ะ ใน Facebook ของครูเมย์จะมีลิงก์ให้คุณสมัครสมาชิกฟรีและถ้าคุณสมัครฟรีแล้วอยากจะเปิดร้านค้าไม่รู้จะเปิดยังไงทักหาครูเมย์ได้เลยครูเมย์มีกลุ่มสอนฟรีค่ะ ทุกขั้นตอนที่ครูอยากจะสร้างรายได้วันนี้นะคะ หนึ่งพัน ที่คุณมาเป็นร้านค้าไม่มีใครเอาเงินคุณไป หนึ่งพัน ที่คุณเติมมาช้อปปิ้งยังอยู่เหมือนเดิมแต่ทำให้คุณสามารถเปิดร้านค้าและเอาสินค้าของคุณมาวางจัดจำหน่ายได้ด้วยหลายหลายท่านขายดีมากๆเลยนะวันนี้นะคะใครอยากจะให้ช่องทางให้กับตัวเองจิ้มลิงก์สมัครฟรีได้เลยค่ะ มาส่งต่อบอกต่อช่องทางที่จะทำให้คุณได้เจอลูกค้าที่มีเงินพร้อมช้อปปิ้ง อ่าวันนี้นะคะใครที่ทักมาหาคุณเมย์หลังบ้านขายสินค้า อะไรก็ตามที่คุณเมย์ไม่ซื้อไม่ใช่อะไรค่ะเพราะคุณเมย์มาช็อปในศิวิไลมอลล์แล้วจ้า เพราะหลายค่ายหลายแบรนด์นะคะ เอาสินค้ามาวางจัดจำหน่ายในศิวิไลมอลล์แล้วอะแล้วคุณเมย์มีเงินจากสวนกล้วยนะคะ คุณเมย์จะไม่ไปช็อปข้างนอกแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมีลูกค้าที่มีเงินพร้อมช็อปมาเลยจ้ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ต่อให้วันนี้ไข่กอมาขายแล้วคุณเป็นตัวแทนไข่กอ คุณก็สามารถเอามาขายได้อีกค่ะ นี่บอกทางให้แล้วนะคะ บอกช่องทางในการขยายร้านค้าให้กับคุณแล้วนะคะ บอกช่องทางในการที่จะทำให้คุณขายสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นแล้วเนาะ อยู่ที่ว่าใครจะมองเห็นโอกาสนั้นนะ แล้วร้านค้าที่มาเปิดก่อนเนี่ย บอกเลยว่าเขามีลูกค้าประจำแล้ว เขามีลูกค้าประจำแล้วเนาะ วันนี้นะคะ ใครที่มาเจอไลฟ์นี้ ถ้าคุณอยากจะมีร้านค้าเพิ่มเติมอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณเมย์ขออนุญาตกลับมานะคะ อ่า ศิวิไลมอลล์นะ เป็นแอปช้อปปิ้งของคนไทยและสัญชาติไทย ที่มาช่วยเหลือผู้ประกอบการให้ขายดีทั่วไทยและทั่วโลก ถ้าคุณอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไปศึกษาใน YouTube นะคะ ใน ใน YouTube นะคะ ไปศึกษาใน YouTube นะคะ กลับไปศึกษาใน Google ได้เลยค่ะ หลายหลายท่านนะคะ ได้มาเปิดร้านค้าแล้วรอดแล้วเนาะ ขายดีแล้วมีลูกค้าประจำแล้ว หลายหลายท่านที่เป็นตัวแทนนะคะ ได้ทักมาปรึกษากับครูเมย์นะคะ และมาเปิดร้านค้าแล้วก็ขายได้อะทุกคน เออ เพราะครูเมย์บอกแล้วนะ ว่ามีลูกค้าพร้อมซื้อ มีลูกค้าพร้อมช็อป ต่อให้วันนี้คุณจะเป็นตัวแทนไข่กอไข่ขอซ้ำกันคุณก็สามารถที่จะมาวางจัดจำหน่ายสินค้าได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะคะอ่าใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะ ใครจะเอาสินค้ามาวางจัดจำหน่ายมาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกอาชีพเลยนะคะ ต่อให้วันนี้นะคุณนะคะ จะขายสินค้าดีช่องทางไหนแล้วก็ตามนะคะ อยากจะขายดีเพิ่มมาอีกช่องทางหนึ่งนะคะ มาได้เลยจ้า ยินดีต้อนรับค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณเมย์ขอเวลานอกสักครู่นะคะ อ่ะ สำหรับใครนะที่มาเจอไลฟ์นี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอจากช่องทางไหนก็ตามเนาะ คุณก็สามารถที่จะคลิกลิงก์สมัครฟรีนะคะ เพราะว่าใน Facebook ของคุณเมย์เนี่ยมีลิงก์ให้คุณสมัครฟรี และถ้าคุณยังไม่มั่นใจยังไม่กล้าเอาสินค้ามาวางจัดจำหน่ายบนศิวิไลมอลล์คุณสามารถไปศึกษาหาข้อมูลก่อนได้ค่ะ และถ้าใครที่สมัครฟรีมากับครูเมย์แล้วนะคะ อย่าลืมทักหาครูเมย์ด้วยนะ ครูเมย์มีกลุ่มสอนงานฟรีนะคะ และครูเมย์นะคะ สอนคุณเปิดร้านค้าฟรีๆค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะมีร้านค้าจะต้องทำยังไงนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ สมัครฟรีก่อน แล้วอยากจะเปิดร้านค้าต้องทำยังไง ทักมาหาคุณเมย์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มช่องทางการขายให้กับตัวเอง ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกอาชีพสำหรับวันนี้ครูเมย์ไปแล้วนะคะ ใครสนใจหรือใครสงสัยอะไรทักมาปรึกษาส่วนตัวได้เลย จิ้มลิงก์แอดไลน์มาหาครูเมย์ได้เลยค่ะ หรือใครจะทักช่องแชท Facebook ก็ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ขายสินค้านะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตาม เฮงๆ ปังๆ ทุกทุกคนเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ